โอ้ วันนี้ลุยทุ่งนา จ้า ไม่เห่าลูก จ้า ตื่นคนตื่น
หลวงพ่อมา หลวงพ่อมาดู
เดี๋ยวเอาไม้เสียบให้ยายนะ
แล้วสิ
เผื่อจะถามอะไร หมาเยอะจังเลย เลี้ยงเลี้ยงหมาเป็นเพื่อนเหรอ ครูได้ยินไหม
หมาเขามาปล่อย
อ๋อหมาเขามาปล่อยอ๋อ
ก็เลี้ยงไว้มีลูกมีเต้า
เฮ้ย ยายกินเหล้าเปล่า
อืมไม่กิน
เคยกินเหล้ามั้ง
ไม่กิน
ไหนไหนดมดิ
ไม่กิน
อืม
กินกินไหม
ไม่กิน
ฮะไม่ได้มีนะไม่มีกินอ๋อ
ไม่กิน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวนั่งนี้ก็ได้อ่ะ
ไม่มีที่นั่ง
เอา ตรงไหนนี่เหรอ อ่าเอาเอาโยมยายนั่ง โยมยายนั่งตัวนี้เอ่อแต่มานั่งนี้ อ่าโยมยายนั่ง เนี่ยโยมยายนั่งนี่ก็ตัวนี้
เห็นหน้าตัวนี้ตัวนี้
อ่ะอ่ะ
อีตัวนี้
อ่ะ
นั่งนั่งนั่งตัวนี้นั่งนี่เลยนั่งนั่งเออ
อ่ะโอ้
อ๋อนึกว่า กินในนี้กินข้าวเป็นสา อ๋อมีนะวันได้กินมันกินเหล้าอ๋อกินกินสา หักไหมโอ้โห เคยล้มมาแล้วทีหนึ่ง โยมยายอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดค่ะ
อยู่กับใครเนี่ย
อยู่ก็ ของเจ้าของบ้านเนี่ยมาเขามาแต่เช้า
โยมขยับไปแต่มันต้องขยับ
แล้วพอสามโมงเขาก็ได้เสร็จสามเอเที่ยงอ่ะห้าโมงเที่ยงอ่ะเขาก็กลับเขามาทุกวันเขามาเนี่ยถึงนี่สามโมง
อ๋อเจ้าของบ้านเขาเขามาที่นี่ทุกวัน
ก็ให้เราเฝ้าเขาเนี่ย
อ๋อให้โยมมาเฝ้าโยมอย่าขยับเดี๋ยวมาขยับตามอีก
อย่าขยับ
หมายถึงว่า บ้านนี้โยมมาอาศัยเขาอยู่
อ่าใช่ มาอาศัยอยู่เขาให้มาเฝ้าบ้านเขา
อ๋อมาเฝ้าบ้าน
เขาไม่ให้ตังค์ให้อะไรหรอกเขาเฝ้าเฉยๆถือว่าได้กินกันคนแก่แค่นั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อก็ให้มาเฝ้า แล้วมาสองวันก็ไปไปกรุงเทพ
ใครไป
ไปเขาทำไหว้ครูไอ้ เพื่อนน่ะก็เลยไปเพิ่งมาเมื่อวาน
โยมไปเหรอ
ไอ้ไปรถไปรถไปกรุงเทพก็อยู่แม่กลองนู่นน่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ ไม่ได้ไปเขาบอกว่าอย่าไปเลย แค่แรกก็บอกมีรถมารับที่ตรงซอย รถมารับที่ตรงซอยไอ้เนี่ยซอยไอ้
อย่าดังอย่าดัง
ซอยต้นมะขามแต่แล้วก็ไม่มีมาไปรอเขาเขาเลยบอกกลับบ้านไปเถอะก็เลยกลับบ้านเลยไม่ได้ไปแม่กลอง
อืม
ไปทำไหว้ครูไหว้ครูปู่พญานาค
อืม
เขาให้ไปไหว้ครู
แต่เราไม่ได้ไป
ก็ยังบอกกับเจ้านี้ว่าจะไปแล้วเสร็จแล้วเขาไม่ได้ไปก็เลยเมื่อวานกลับ
อืม
ไอ้รถก็ งง เราบอกจะกลับหนองแซง ต้องมารถไปจังหวัดรถไม่มีรถด่วนเนี่ยทีแล้วเราก็บอกพาเราออกสถานีบางซื่อเลยตกรถอยู่บางซื่อ
อืม
แล้วมาเที่ยงอีกวันหนึ่ง รถมันวันอาทิตย์ไงวันหยุดเสีย
แล้วไปนอนไหนกลางคืน
นอนอยู่ที่สัน ที่พักไอ้นั่นนะที่พักไอ้
ชันชลารถเหรอ
ไอ้ธันลาพัก
อืม
ก็ระวังนะมันมีขโมย
หนาว และ และหนาวไหมล่ะนอนอย่างนั้น
นะ
หนาวไหมล่ะ
วายหนาว
ยุงอีก
ก็ทำยังไงได้
แปดสิบเจ็ดไปคนเดียวเหรอ
ที่แรกเจ้าของบ้านไปแล้วเขาแต่เขาไม่พูดด้วยวันนั้นเขาไม่พูดด้วยเราก็เลยลงบางซื่อต่อรถเข้าไปฝั่งธนบ้านอยู่ฝั่งธน
โยมนี่ก็ไม่ธรรมดางั้นไปสองคนเหลือคนเดียว
เออต้องไปก็ต้องไปเนี่ยเขาก็เขามีงานก็จะไหว้ครู
เอาที เอา เอาอะไรทีนี้เดี๋ยวอาตมาจะถามนะตอบตอบตามที่อาตมาถามแล้วกัน
อ่า อ่า
แล้ว ทุกวันนี้ โยมยายมีรายรับมาจากไหนบ้างที่ใช้จ่าย
มีรายได้จาก เองเงินคนแก่ไงแค่นั้นน่ะ
อ๋อแปดร้อยเหรอ
อ๋อ แขนหักได้พันกว่าบาท แล้วก็สองวันนี้เขาจ่ายไงจ่ายทั่วไปได้หมื่นหนึ่งได้คนละหมื่นคนละหมื่นที่ก็จ่ายนะอ่า
อ๋อ
เนี่ยเราก็มาทำสังกะสีให้เขา ก็เหลือมาทำตรงนี้ทำกระต๊อบ
อ๋อ อืม
แต่เจ้าของอ่ะเขาเขาไม่ให้สตังค์
อืม
เจ้าของก็ขี้เหนียว
อืม ก็ไม่เป็นไร แลกหมูแลกแมวเรามาอยู่เขาไม่คิดเงินเราเรามาเฝ้าที่เขาก็เอาละ
ใช่ระเบียบเขาเยอะเลยก็แบบก็ไม่ว่าอะไร
อืม ฮะ
ระเบียบเขาเยอะก็ไม่ว่าอะไรนะเราก็
โยมโยมมาอยู่ที่เขาอะบ่นไปก็เท่านั้นแหละ
อยู่ที่เขาใช่ของเขาเยอะแยะ
อ่าไม่ต้องบ่น
เขาให้เฝ้า
ไม่ต้องบ่นละบ่นไปก็เท่านั้นเอาว่า อยู่กินยังยังไงตอนนี้ตัวเอง
ก็อยู่กินก็กับข้าวเขาเอามาให้ เขามาให้มั่งไม่ให้มั่งแต่เรามีไอ้ค่ากับไอ้กับข้าวของของหลวงของรัฐบาลของคนแก่
ใคร
ของคนแก่ก็มีเงินมีฝากเอาไว้ถูกขโมยด้วย ซื้อข้าวหอมมะลิมาถุงมาวางไว้ขโมยลักไปฉีด มีขโมยแถวๆนี้พวกติดยา ก็เลยโดนขโมยเสียดาย <laughs> ข้าวหอมด้วย มันก็เดินเข้าเดินออกอยู่ที่เนี่ย แต่เจ้านี้เขาก็มาถามอยู่บอกเออว่าไม่อยู่
โยม โยมเริ่มเป็นคนขี้บ่นหรือยังแต่มาฟังดูแล้ว
ไม่บนไม่บนกับใครอยู่คนเดียว <laughs> ไม่บน
<laughs>
ทนเอา เดี๋ยวก็แก่แล้ว นี่ยังว่าฟังในวิทยุแล้วกลัว
ตกตกแล้วเดือนเดือนหนึ่งโยมใช้จ่ายไปเท่าไหร่ที่ได้แค่แปดร้อยเนี่ย
ได้พันบาท
อ่า
ก็ซื้อไปใส่กฐินมั่งอะไรมั่งก็ก็ก็หมดไป ก็เดือนก็พันบาทใช้หมด <laughs> ใช้ซื้อกับข้าวมากินซื้ออะไร ซื้อมั่ง
แล้วถ้าเกิดเจ็บป่วยจะทำยังไงมีเงิน
เจ็บป่วยก็ตายเลยตายฟรี
โอ้ตายฟรี
เจ้าของเขาไม่ค่อยเอาเรื่องหรอกเขาไม่เอาเรื่องอยู่แล้ว
อืม
เขาเราตกรถมาเขา เขาพามาแต่อยู่ได้ปีที่แล้วแล้วแต่เขาไม่ให้อ่ะแต่ตังค์เขาก็ไม่ให้เขาเอาข้าวมาให้กินแค่นี้เดี๋ยวถ้าไปนู่นไปนี่คราวที่แล้วไปก็บอกบอกเขานะบอกเขาอีกทีหลังบอกให้เรียบร้อยนะแล้วเขาไม่พูดด้วยเจอเขาที่ท่ารถเขาก็ขึ้นรถเฉยเขาไม่พาเราเราก็เลยไปลงบางซื่อก็ต่อไปฝั่งธน เสียค่ารถธรรมดาไปก็เขาก็ขึ้นรถ ขึ้นรถไฟฟ้าไม่เสียตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวโยม โยม โยมจะต่อยาวเดี๋ยวทำไมตกลงไม่ได้คุยอะไรเดี๋ยวทำไมจะไปแล้วเดี๋ยวถามสุขทุกข์ก่อนนะ แล้วโยมมีสามีลูกไหม
มีลูกลูกอยู่ตลาดเนี่ยนะมีลูกมีหลานแต่เขาอยู่ตลาด
อ่า
เขาไม่เอาธุระเราเขาบอก ไปได้ก็ไปไปไหนก็ไปเขาว่าอย่างนี้
อ้าว
ก็เราก็เลยมาอาศัยเขาอยู่เนี่ยขนของมาด้วยแล้วบ้านเขาก็บ้านแตกแหลกขาดลูกเต้าก็ ทำมาหากินแล้วเขาก็ลูกเขานะ ลูกของลูกสาวอ่ะ ลูกสาวเขาอยู่ตลาด ก็ขายโจ๊ก
อ่า อ่าไม่เอาทีนี้